รู้ทันตลาดกับ Sandy Pepperstone สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้ทดลองการเทรดทองคำแบบ raw spread spread ต่ำไม่มีการ mark up กับ Pepperstone บนบัญชี MT5 Razor ตอนนี้ยังสามารถใช้ประโยชน์จากโปรโมชั่นไม่คิดค่าคอมมิชชั่น 20 ครั้ง หรือสูงสุด 700 เหรียญได้อยู่ถึงสิ้นเดือน 30 มิถุนายนนี้นะคะ สามารถดูรายละเอียดได้บน description box ด้านล่างเลยค่ะ สำหรับอัปเดตตลาดของสัปดาห์นี้ทางด้านยุโรปตลาดคาดการณ์กันว่าวันพฤหัสนี้ ECB เองจะประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อ ตรงกันข้ามกับทาง Bank of Japan ในวันศุกร์นะคะ ส่วนทางฝั่งสหรัฐอเมริกาถึงจะตามคาดในเรื่องของการคงอัตราดอกเบี้ยไว้ แต่ก็ผิดคาดนะคะเมื่อคุณเจพาวเวลจากเฟดออกมาประกาศว่าการคงอัตราดอกเบี้ยในครั้งนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปในอนาคตค่ะทำให้ตลาดอเมริกาผันผวนน่าดู ส่งผลให้ราคาทองคำมีลงไปแตะ 1,930 ด้วย และดัชนีดาวโจนส์เองก็ลดลงไปหลังจากที่ประกาศในครั้งนี้ค่ะ ในขณะที่ S&P 500 กับ NASDAQ ส่งผลไปทางบวก เมื่อพูดถึงดัชนี NASDAQ topic ร้อนของอาทิตย์นี้คงหนีไม่พ้นการที่หุ้น Apple กระโดดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ ขึ้นไปจุดสูงสุด all time high มากถึง 41% ในปีนี้ หลังจากที่ประกาศจะเปิดตัว headset ใหม่ในปีนี้ค่ะ หุ้น Apple เนี่ยตอนนี้นักลงทุนกำลังมองว่าเป็น safe haven กันเลยทีเดียวนะคะ เนื่องจากทั้งรายงาน balance sheet เงินหมุนเวียนและกำไรระยะยาวเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงค่ะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ คิดว่ามีบริษัทอะไรอีกที่มีโครงสร้างการเงินภายในแข็งแรงน่าลงทุน ลองพูดคุยกันดูได้ในคอมเมนต์เลยนะคะ และนี่คือการสรุปตลาดของอาทิตย์นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตาม Pepperstone Thailand ทุกช่องทาง เพื่อรู้ทันข่าวสารก่อนใครกันด้วยนะคะ Pepperstone Trade the Possibilities.